สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสมองสบายเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกโลกมาในยินดีรับชมส่งของน้องพาโชค
พุทธัง
กำลังถวายพาขาวเพลให้พระพี่น้อง พาขาวแล้วก็มีต้นเนาะ มีโคสังฆทาน
ตังธัมมังอภิปุสยามะ วะคาตุมังนาสามิ มินาสกาเลนะ ตังสัมมังอภิปุสยามะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อุกาสะมายังพันเต วิชุงวิชุงรักนาทายาติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยมปีมายังพันเต วิชุงวิชุงรักนาทายาติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยมปีมายังพันเต วิชุงวิชุงรักนาทายาติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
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 ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมานังนิธิตัง
โอกาสะอมะพันเต
ปานาติปาต เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติง
บางนี่ว่าออกแห้งโลกเสียง จะไปกั้นไว้
ได้แล้วมันเผาแต่เย็นมาพอนักเนาะ
กั้นไว้มัน
เสียงมันลายมาจากนิ่งแล้วคอยน้อยเดียวน่ะเห็นว่าคอยว่าจะยุบปากเขามันไม่ถึง
กำลังสิถวายกำลังสิสันเขา
เพิ่นเสียงคนบ่ยาวปานใดเด้ บ่อยากคือผู้ขาปานใด เอาให้หลายคนเว้าเด้มันได้หลายคน อ๋อ มัน มันเคยเสียงยาวมันก็ยาวอยู่เสียง
ลำมึงดูลำมึงดู
ฮะ
ลำมึงดู
ว่ามันมวยเกียดมันจะไปรับเป็น เนาะ
อันเถื่ออันเถื่อมีผู้ปอนอีกได้ดินะเอามึงดูล่ะ มึงดูอ๋อ
โอ้ย
พอสิบ่ให้
บ่ให้ดอกมันก็ส่วนนะ
เอาอันเสียงคนทวินเลยนะคนลำ โอ้ยเรื่องเนาะ
ลำหรือว่านี่นะแม่ไม่ใหญ่แหลมมาลำนั่นเขาไม่ใหญ่เรื่องนั่นเนาะ แหลมลำที่ก่อนเลย
บ่เป็นหยังดอก
เฮ้ยคนบ่เต็มบ่สิละวะ
คนอันนี้คนวิญญาณอันนี้
โอ้ยคักโพดแล้วกันผู้ขาลำ โอ้ย โอ้ย โอ้ยคมทวินอยู่เมืองไทยเลย อันนี้คมทวินลาว ดีเติบอยู่ บัดนี้ว่าโอ้โนสู่สู่สั่ง ให้มาพังเอาไว้เด้อไทยเฮาพวกน้องพี่ เอ้ยบ่แม่น
เสียเสีย
นั่นได้ดิ
เอาตัวนี้ลองคอ
เพราะว่าไผก็จะฟังเลยกันแล้วไม่ฟังเนาะ
เออเว้ยเว้ยโอ้ยมันยังมันยัง
ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลได้มาร่วมเจ้าหนงาน
บ่ได้
บ่ได้กิน
ลองคอนะมัน
มันก็ถึงแล้วนี่เนาะพี่น้องเราก็มาจากทางสวรรค์นั่นเอง มาห่วงห่วงงาน แขกต่างไกลไทยต่างบ้านได้มาห่วมกองบุญนี้แล้ว สมมติว่านั่น
เอาไปเรื่อยๆแล้วนะ
สลาทุนปัจจัยไว้ต่อไปบัดท้ายซอย ละศรัทธามาเป็นรอยรวมน้ำใจ ให้เป็นหนึ่ง ดึงเอาบุญส่วนนี้ไปให้ พ่อผู้ตาย
เออเอาไป
อายหมดเลยเนาะ
อายแล้วเนาะ
จะฝึกได้ไหมผมได้จะมาฝึกอย่างลำ
บ่ได้นักร้องนักลำคันอายเลยแล้วเลย
นี่ละอ๋อเนี่ย
ติดอีก นี่พอติดเอาขอบใจละลายตลอด
พาเขา
เลยไอ้สู้
พระเพิ่นกำลังสั่นพาเขา
ทั้งพระสงฆ์องค์นี้แผ่เมตตาเด้อหาเจ้า
ผู้ใดผู้ตายก็ได้บุญคือกัน
อาหารเขา โอ้ยของกิน เจ้าศีลตอน มันจะค่อยแบบนี้
เออค่อยก็ค่อย
เอาเว้ยเอามันชุดดีกว่าเขาป่าก็เจ้าผู้มาแต่ไกลอยากฟัง มันชุดดีกว่าก็เจ้าก็อยากฟังมันชุด
ได้ค่อยก็ให้
งานสังฆทานพาเขาพี่น้อง
เอามันชุดนะชุดนะ
สังฆทานพาเขาหายพ่อซาบัวไล มีต้นมีพา เขามีเครื่องสวดสังฆทาน เกียมพร้อมพี่น้องเอ้ย
เอามันชุดนะลุงเว้ยมาเดียวนะ
พระหาองค์
กำลังฮอดโศกเลย
สังฆทานพาเขาตอนเพล
เอาเต็มๆเลย
เสบียงอาหารเฮากะ เพียบพร้อมพี่น้องเอ้ย
มีเสื้อผ้าอาภรณ์มีของกินเครื่องใจก็เตรียมไว้โคสุเนว
บ่คักนี่เนี่ยบ่คักจะเอาเทื่อละบาท
ผาสะเพิงยอดแก้วหออาจลังส่งมีลิงไล ไกลกันพันเกี่ยวเดี๋ยวดูแล้วมาตาเอานี้ถึงว่า
ลุงคนลำ
เอวบาดนี้สิลองเอินเมื่อคัน กว้างขาสีเดียเอินดวงวิญญาณ
ลำลอง
นี่คือขันมาลาของเท่าเพียงทองไต ผู้ข้าขอขมาไว้ อย่าเคืองใจเอาโทษ อย่าได้โกรธผู้ข้ายามขานเอิ้นให้ต่าวมา
ยังบ่สุดอยู่เนาะ
จัดอาหารยังบ่ได้แล้วได้ทั่ว แนวกินเด้ มันกินแล้วบ่ คือบ่ใส่ถุงให้มันแน่ เออ กินอยู่ตะล่างยากลูกน้อย กำลังกินข้าวสามัคคีพี่น้อง มาเด้อ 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 สุผู้สุคน มากินข้าวนำกันเด้อ สามัคคีนำกันแซ่บๆพี่น้อง ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย เลิกฟ้าเพล กินข้าวสามัคคีนำกัน
กินข้าวสายน่ะ กินข้าวอยู่ไส
กินข้าวเที่ยง มาเด้อ มาเด้อ สุผู้สุคน มากินนำกันเด้อ
ไปม่วงบ่
เฮือย่างฮ้อนแล้วพี่น้องมื้อนี้ อากาศฮ้อนแดดแล้ว อืม เอามา จมมา น้ำมันน่ะมานี่ เอาถุงมันนี่ไปโลด ให้เจ้าจับเอานี่ ต้องเอาน้ำมันน่ะมา แล้วก็เอาถุงมันนี่ไปแน่ ชุมเราจับเอาโลด
เงินสิบบาทเด้
มาตั้งเอาหั้น เขาเจ้าก็จับเอา มันตกกะเทินกะเทลงเบิดน่ะน้อย เทลงเบิดเลยนะ
สิใส่อันนี้ เขาเจ้าบ่ใส่
โอ้ย อันอาเนี่ยนะ ลงหม้อต้วนใหญ่โลด อันอาน่ะ ลงหม้อใหญ่ กะลาวกะลาวบาดเดียวโลด
น่าจะสินั่นอีก สิถามหาอีก
หวาน อาหารเฮาเยอะแยะพี่น้อง ยังหลวงหลาย <coughs> โอ้ย
ทีละอย่าง
เป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง
ครับ ยังไงยังไงจะกินกินไป
โอ้ยแต่ว่าตัวสิจับสิสวยยังโตเอาไปตั้งหันน่ะก็เจ้าจับกินเลยนะ
เออ พูดงาบอกเรา นนแต่งอะไรของอาจารย์เนี่ย
แน่น่ะ อันนั้น แต่งแล้วแต่งแล้ว กินข้าวเที่ยงแซ่บๆนำกันนะพี่น้องเด้อ มาเด้อมาเด้อสุขสุขคน ป้าลุงมาแต่สวรรค์มากินข้าวเที่ยงนำ มาเฮ็ดบุญนำกัน สังฆทานพาข้าวแล้วก็กินข้าวพร้อม หน้าพร้อมตากันพี่น้องสามัคคีกันแซ่บๆปีละเทื่อเพิ่นก็ดีจังได้มา